ช้าง ช้างไปแล้ว โอ้ย เด็กน้อยเห็นช้าง เออ น้องวินเห็นช้าง เออ คิวเห็นแต่พู้นช้างไปแล้ว พู้นช้างไปแล้ว สาม สาม ช้างสามตัว
ช้างไปแล้ว
กลัวไหม ช้าง ช้าง
ขึ้นได้
ขึ้นได้ ไม่กลัวใช่ไหม เอาเข้าห้อง เข้าห้อง ช้างมันไปไกลแล้ว เข้าห้อง เข้าห้อง
มันชื่ออะไรเมื่อกี้ มันชื่ออะไร
ไปแล้ว พู้นช้างไปแล้ว ช้างสามตัวไปแล้ว ข้าวปั้น เข้าห้อง ข้าวปั้น เข้าห้อง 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 เห็นช้างแล้วตื่นเต้นเลยเด็กน้อย คิว เข้าห้อง เข้าห้อง คิว ช้างมันสิกลับมาแล้ว เร็วๆ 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 จังใดจังบ่ย้านช้างนั่นน่ะ คิวนั่น มา เอ้ย เห็นช้างแล้วตื่นเต้น